ผ้ายันขนาดเล็ก ไม่ได้ออกมาเพื่อคลุม ลูกนิมิตละอย่างเงี้ยก็คือใช้แขวน ที่ ตรงกระจก มองหน้ารถ มองข้างหน้าแขวนได้ หรือจะแขวนตรง ตามร้านค้าที่แขวนใน ที่ใส่เงิน หรือแขวนตามที่ต่างๆแล้วแต่สะดวก อันนี้ขนาด เล็ก มีหลายวัดเลย ส่วนมากก็จะเป็นวัดที่ ไม่ค่อยจะรู้จัก นี่ อันนี้ก็จะเพิ่งเพิ่งจะทราบว่า วัดวรนาถบรรพตเป็นพระอารามหลวงนะ แต่ไม่ได้บอกว่าอยู่ จังหวัดอะไร จะบอกว่าวัดกบ ต้องไปหาจังหวัดกันเอง อันนี้มีมีเฉพาะด้านหน้าแต่บาง ผ้ายันบาง บางผืนนี่ มีทั้งหน้าทั้งหลัง จะจะคู่จะอันนี้เป็นจระเข้ อันนี้เป็น เขาเรียกว่า นาง พระแม่อะไรเนี่ยอย่างเงี้ย เป็นเหมือน นางเงือก นางเงือกก็ คือในน้ำอ่ะ ทั้งจระเข้อ่ะจะจะคู่กันเลย ด้านด้านหนึ่งเป็นจระเข้อีกด้านหนึ่งเป็นนางเงือก แต่ที่ทำอย่างพิเศษก็ที่เป็น สีทองทองอย่างอย่างนี้ก็ต้นจะต้นทุนสูงหน่อย ไม่มีด้านหลัง เอามาคู่กัน ด้านหน้าเป็นด้านหน้ามีทั้งจระเข้และก็นางเงือก ส่วนมากผ้าลักษณะนี้จะออกจระเข้กับนางเงือก จะมากถ้าถ้าเป็น ถ้าเป็นพระเกจิก็มีหลวงพ่อเฮง นี้อยู่จังหวัดนครสวรรค์ เที่ยวนี้ได้มาเป็น ผ้ายันต่างๆนครสวรรค์จะได้มากกว่าเพื่อน มีอันนี้ที่พิจิตร นี่ก็ยิ่งเป็น หลวงพ่อเงินวัดบางคลานแต่ออกที่ ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ก็จะพิมพ์เอาไว้ว่า เป็นที่ระลึกงานผูกพัทธสีมาวัดเขาน้อย เที่ยวนี้ได้ผ้ายันขนาดนี้เกือบร้อยผืน